ในโลกนี้อาจมีคนที่มองเห็นอนาคตมากมาย แต่โลกนี้มีพระราชาเพียงพระองค์เดียว ที่ทรงมองเห็นอนาคต เป็นโชคดีของคนไทย เราไม่เพียงแต่มีพระราชาที่ยิ่งใหญ่ เรายังมีพระราชาที่ทรงมีความคิดที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย แนวพระราชดำริของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดไกลเพื่ออนาคตที่มั่นคงของไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จะไม่คุยในห้องเรียน
จะไม่เข้าเรียนสาย
ผมจะไม่หลับในห้องเรียนครับ
ผมก็เหมือนกันครับ
จะไม่ลอกการบ้านเพื่อนค่ะ จะไม่พูดคำหยาบค่ะ
จะเลิกนินทาเพื่อนค่ะ
จะแต่งตัวให้เรียบร้อย
จะกินให้น้อยลง
จะเป็นคนดีของสังคม
จะใช้เงินอย่างประหยัด จะใช้ของอย่างคุ้มค่า
จะเลิกดื่มเหล้าครับ
จะพูดให้น้อยลง จะทำให้มากขึ้น
จะเป็นคนดีของพ่อแม่
เราทำได้ เราจะทำให้ทุกวันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น หกสิบสาม ล้านเรื่อง
ผมรักในหลวงครับ